เราใช้ไดโวนะคะ ดูดน้ำในคลองมารดน้ำต้นไม้เลยค่ะ สบายค่ะ พื้นที่เรานะคะ กว้างนะคะ ใช้เวลาในการรดน้ำนะคะ รดน้ำทุกวันค่ะ ต้นไม้เราสดชื่นนะคะ ชุ่มฉ่ำนะคะ มีความร่มรื่นของต้นไม้นะคะ ใหญ่น้อยทั้งหลายนะคะ ชุ่มฉ่ำดื่มด่ำนะคะ น่าอาบเหลือเกิน <laughs> น้ำนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ